อันนี้คือมีใช่ไหมครับ
เนี่ยคือท้อง อันนี้คือท้องค่ะ
ตืดตืดตืด
เห็นไหมเออเนี่ยขาวๆเนี่ย
วิธีกดดูนะครับนี่กดเข้าไปแรงๆนะครับลึกๆหน่อยนี่ เราก็มาดูภาพที่ ทีนี้ครับอาจารย์สรุป
เดี๋ยวนะ
อย่าลืมกดตามช่องพี่ลิกกับน้องทาวินด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อันนี้คือชุดแม่หมูที่รอคลอดนะครับจะเป็นวิธีที่สี่สิบห้าก็คือผสมมาแล้วนะ เราก็จะทำการตรวจท้องนะครับ ว่าหมูเนี่ยมันท้องจริงหรือเปล่ามีลูกอยู่ในท้องหรือเปล่าหรือว่ามันท้องลม หรือว่ามันอ้วนเฉยๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ท้องเนี่ยเราจะต้องทำการแบบว่าแยกออกมาให้มันเป็นสัตว์ใหม่แล้วทำการผสมใหม่นะ จะได้ไม่เสียรอบครับไม่เสียเวลา
สอบไม่ได้เอาไป มันตีเอาไปมันก็ไม่เอาไป
อ๋อการตรวจท้องมีแบบหลายแบบด้วยเหรออาจารย์
มีมีเครื่องสามแบบค่ะกับ
ครับ
ค่ะมี A Mode มี D Mode แล้วก็มีโหมดนะคะ
ครับ
ราคาก็อันนี้สามหมื่นอันนี้ห้าหมื่นอันนี้แสนหนึ่ง นะคะแล้วแต่
อ๋อ
ใหญ่เลย
อันไหนชัวร์สุดครับอันไหนชัวร์สุด
D Mode ชัวร์สุดยิ่งแพงยิ่งแม่นยำค่ะแล้วก็จะตรวจได้ตั้งแต่สิบแปดวัน
อ๋อ โอเค
ใช่ไหมที่บอกนะ
สิบแปดวันเราก็ตรวจได้เลยอ๋อ
ได้เลย ถือว่าถูกค่ะแต่ว่าถ้า
รู้
A Mode เนี่ยต้องประมาณยี่สิบเอ็ดขึ้นไปแล้วได้ถึงเจ็ดสิบเจ็ดวันแต่ว่าถ้าเก่งถ้าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ให้ขยับไปที่ยี่สิบแปด
ครับ อืมก็คือให้ตัวเริ่มใหญ่เอาครับ
นะคะเพื่อความชัวร์ค่ะ อันนี้ตรวจอะไรนะ ตรวจแล้วอ่ะอันนี้อันนี้ไม่ใช้นะอันนี้ไม่ท้องก็ท้องอันนี้เสียไม่ท้อง
อืม
นะคะอันนี้เป็น A Mode ถ้าท้องมันจะร้อง ท้อง มันจะร้องตืดถ้านี้คือไม่ท้อง ถ้าแค่นี้คือไม่ท้องนะคะแล้วถ้าท้องมันจะร้องตี๊ดยาว
อ๋อจะเป็นเสียงยาวตืด
อ่าจะเป็นเสียงยาวนะคะทุกอย่างต้องผ่านโหมด
อันนี้ตรวจในคนได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะไอ้ในคนคล้ายๆกันคล้ายๆกันแต่อุปกรณ์มันอาจจะความแรงไม่เท่ากันอะไรเงี้ยค่ะใช้
อ๋อไม่ได้ อ๋อ
A Mode เนี่ยถ้ายืนจะแม่นยำกว่าเพราะว่าเราต้องหลบ ไหม หลบกระเพาะปัสสาวะอ่าเพราะอันนี้มันตรวจน้ำในช่องท้องใช่ป่ะในถุงน้ำคร่ำนะคะถ้ามันนอนโอกาสที่ยูบีมันจะล้ำมาข้างหน้าก็จะผิดนะเพราะนั้นถ้ายืนจะง่ายกว่าจะชัวร์กว่านะคะแต่ว่าถ้าเป็นอันอื่นได้ทุกท่าจะนอนจะนั่งจะตีลังกาทำได้หมด หลักการในการทำก็คือเอาเช่นตัวนี้ยืนแล้ว
อ่าตอนนี้อ่าเราดูว่าดีครับ เราต้องให้ถ้ายืนนะให้ท่ายืนให้หมูยืน
อ่าถ้ายืนนะคะมันจะอยู่ที่สามเหลี่ยมระหว่าง
อ่า
ข้างหน้าเห็นไหมตอนนั้นมันยืน
อาจจะดูวิธีการใช้นะครับ นี่แบบ A Mode นะ
อันที่แม่ไม่เอา
เอาเจลนะครับทาที่เครื่องอัลตราซาวด์ก่อนนะนี่
เออไม่เคยใช้ไง ไม่เป็นไร ไอ้สามเหลี่ยมลูกนะ กับทางนู้นแต่อันนี้มันท้องวีคสิบสี่อันนี้อาจจะไม่เจอแล้วนะ ว่าอันนี้มันท้องวีคสิบสองสิบสามอาจจะไม่เจอนะ อาจจะพี่ให้ดู concept ตำแหน่งนะก็ประมาณนี้ นะ
อันนี้คือมีใช่ไหมครับ
เนี่ยคือท้องอันนี้คือท้องค่ะ
ตืดตืดตืด อ้าวฟัง
เนี่ยแค่นี้คือท้องแล้วแค่นี้แล้ว
อ๋อตืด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 
มันต้องตืดยาวอะค่ะถ้าไม่ท้องมันจะตืด
อืม อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ
มันจะเป็นจังหวะตืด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 ต่อเนื่องกันโอเคอ๋อนี่คือวิธีตรวจแบบ A Mode นะ A Mode
อาจจะประมาณแสนแต่ถ้าเป็นอันใหญ่เหมือนในโรงพยาบาลก็สามแสน
อืม อ๋ออันนี้จะแบบสะพายได้นะอืม
สามอ่าสามอันนี้ห้าหมื่น หัวโขกหัวโขกอยู่ปะ นี่เนาะ โอเคเอาเจลมา
จะคล้ายๆกันนะครับก็คือใช้เจลทาตรงปลายเครื่องตรวจอ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตรวจครับ
ต้องมองไม่เห็นเครื่อง
เดี๋ยวเราจะดู มันจะเหมือนของเด็กทารกไหมเรามาดูกัน
ใช่ใช่ค่ะ ช่วยทำให้มันยืน
ต้องให้แม่ยืนก่อนนะครับใช้เครื่องตรวจเครื่องนี้อ่า
อันเนี้ยเนี่ยมีลูกแล้ว
เป็นซี่โครง
อ่าเป็นซี่โครงเห็นเป็นตัวซี่โครง
ตรงไหนครับที่คือซี่โครง อ๋อจุดนั้นแล้วเรารู้ได้ครับว่ามีกี่ตัวรู้ไหมครับ
ไม่เออมันด้วยความที่หมูมันเยอะค่ะเวลาเราพอเราขยับหัวโผบอ่ะมันก็จะดิ้นตามหัวโผบเราไปก็นับยากค่ะ
อืม
แต่แค่เห็นว่ามากกว่าหนึ่งหรือมากกว่าสองอะไรเงี้ย
แต่ถ้าอย่างนี้คือมีลูกติดแน่นอน
มีลูกแน่นอนอันนี้มีลูกแน่นอน
อ่าโอเค เครื่องนี้จะค่อนข้างชัดนะ
แค่ ต้องให้มันนอนนิ่งๆอ่ะมันจะชัดขึ้น นี่มันขยับเป็นร่อง
ตรงร่องนม
ร่องนมอ่ะเข้าไปตรงนั้นนะรูอ่ะรูเออ
อ๋อ โอเค วิธีการตรวจนะครับต้องใช้
มีเจลไหมเจลไม่มี
อ่าเดี๋ยวเติมเจลก่อนครับ
เอาเองหมดเล่นไม่ได้
อ่ะวิธีใช้ครับเราต้องเติมเจลก่อนนะครับเพื่อลดช่องว่างของอากาศนะ เข้าไปที่ช่องช่องท้องระหว่างราวนมนะ แล้วเราก็มาดูที่เครื่องนี้ครับตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
อันนี้เหรอ ใช่ปะวะ
นี่
ใช่นมไหมอ่ะ
ใช่ไหม
หนูไม่รู้
ต้องให้อาจารย์ดูนะ อาจารย์ครับนี่ใช่ไหมครับมีมีลูกไหมครับมีโครงกันมีโครงไหม
อ่าใช่
ใช่ใช่ไหมครับ
ค่ะ นะ
นั่นมีการเคลื่อนไหวอยู่เนอะเป็น
ยัง เห็นหัวใจยุบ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 
อืม
อ่าลองลองขยับหัวคอ ปกติจะเห็นเป็นตัวแบบเป็นตัวโครงกระดูกชัดกว่านี้อะค่ะ อันนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อันนี้คล้ายๆคล้ายๆตัวเนาะเนี่ยเป็นตัวกลมๆ
อ๋อ
แต่มันแรงไม่จนถึงกระดูกอะค่ะ จะเห็นเป็นตัวโครงๆอะค่ะ
มันไม่แรงเพราะว่าเรากดไม่ลึกหรือว่าไงอาจารย์อ๋อต้องกดให้ลึกกว่านี้
ใช่เรากดไม่ลึกเราต้องกด ต้องกดให้ลึกกว่านี้
ต้องกดแรงกว่านี้ให้มันเข้าไป
อ่า เข้าไป
อืม
ใช่เพราะมันเป็นเออเขาเรียกอะไรความแรงของของกระแส ที่มันจะใส่ เนี่ยหัวใจตึ๊บตึ๊บ เห็นไหม ตัวเนี่ยขาวๆเนี่ย
วิธีกดดูนะครับนี่กดเข้าไปแรงๆนะครับลึกๆหน่อยนี่ เราก็มาดูภาพที่จอมอนิเตอร์นะ ท้องหรือไม่ท้องถ้าไม่ท้องอ๋อมีอ๋อนั่นคือกระดูกสันหลังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไปแล้ว
แปลว่าตัวแปลว่าตัวนี้ท้องนะครับตัวนี้ท้อง
ไปแล้ว
ปลอดภัยครับอืมชัดเนอะตัวนี้ชัดเห็นแล้ว
อืมอ่าอ่า อ่าโอเค
มันจะเป็นโครงกระดูกข้างหลังสันหลังโอเคปลอดภัยครับนี่ใช้งานง่ายมากเลย
ใช่ เห็นเปล่ามันอ้วนกลมเปล่า เนี่ยอันนี้สองสามสี่ห้าไม่เห็น อันนี้ออกฟ้าไหม
อันนี้คือเราดูว่าอ้วนไม่อ้วนหรือว่าไงอาจารย์อ๋อ
ใช่ค่ะดูอ้วนไม่อ้วนค่ะ อันนี้ก็ออก
อันนี้คือดูลักษณะหมูอ้วนไม่อ้วนนะ
อันนี้เบอร์
อันนี้ไอตัวนี้เกือบสี่นะสี่ตัวนี้เท่าไหร่ดี
สาม
นี่คือไซส์หุ่นนะอ๋อ
สามอ่ะไม่เห็นเลย
มาดูที่โครงประมาณไซส์สามคือหมูปานกลาง
ให้ดูขนาด
คือเครื่องตรวจแบบ A นะครับนี่ ดูกันใกล้ๆนะอันนี้จะตรวจยากนิดนึงนะไม่เหมือนแบบ C นะ แบบ C นี่จะมีภาพด้วยแบบนี้ต้องใช้ฟังเสียงเอานะครับมันต้องดังเสียงตืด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 ยาวนี่คือหมูท้องนะ ถ้าดังตืดเดียวแล้วคือเว้นช่วง นะครับแปลว่าไม่ท้องนะ แต่ตืดยาวนี่คือหมูท้องนะครับมีลูกนะ